ยาไทยใกล้ตัว
ยินดีต้อนรับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านเข้าสู่งานประกวดนางงามนะคะ ของเมืองมโนทโยทยาของเราค่ะนั้นนะคะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลานะคะ เราไปชมนางงามหมายเลขหนึ่งกันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอภิรดี ดีแล้ว ดีอีก แห่งเมือง มโนชโยธยาค่ะ
คนแรกว่าสวยแล้ว เดี๋ยวมารอดูคนที่สองกันเลยค่ะ ขอเชิญพบกับนางงามหมายเลขสองเลยค่ะ
ดิฉันนางสาวอภิรดาฮาแล้วฮาอีก
ปรบมือสิคะ ปรบมือดังๆเลยค่ะ นี่ก็คือโฉมหน้าของสองสาวงามผู้เข้าประกวดนะคะ รอบสุดท้ายของเราค่ะ
เธอเธอไปทำอะไรมาทำไมหน้าเธอสวยจังเลยอะ
ฉันก็มีเคล็ดลับของฉันนะสิ
ดูหน้าฉันสิทั้งฝ้าทั้งกระเต็มไปหมดเลยอะ
เอ้ยอยากรู้ใช่ไหมอ่ะตามมา วันนี้นะคะเราก็จะมาทำแป้งโฉมงามด้วยกันนะคะ
ส่วนผสม ผงดินสอพองห้าส่วน ลดผดผื่นคัน ระงับเหงื่อ ผงส้มแขกหนึ่งส่วน มีวิตามินซี ทำให้ผิวใส มีกรด เอ เอช เอ ช่วยผลัดเซลล์ผิวที่ตายแล้วให้หลุดออก ผงไพลหนึ่งส่วน แก้อักเสบ ช่วยการไหลเวียนเลือด ผงเปลือกมังคุดหนึ่งส่วน สมานแผลและแผลสิวต่างๆ ผงขมิ้นชันครึ่งส่วน แก้ผดผื่นคัน วิธีการทำผงส้มแขก ไพล ขมิ้นชัน และเปลือกมังคุด คือการตากแห้งด้วยการอบที่อุณหภูมิ ห้าสิบถึงห้าสิบห้า องศาเซลเซียส เป็นเวลา หก ชั่วโมง หรือตากแดดจนกว่าจะแห้ง แนะนำตากแดดใต้หลังคาโปร่งๆ แล้วนำมาบดให้ละเอียด ส่วนดินสอพอง ต้องมีการฆ่าเชื้อและทำให้สะอาดก่อนนำมาใช้ วิธีการทำ นำดินสอพองมาละลายน้ำสะอาด กวนให้ละลายดี แล้วตั้งทิ้งไว้จนตกตะกอนประมาณหนึ่งชั่วโมง หลังจากนั้นให้ช้อนสิ่งสกปรกที่อยู่ด้านบนออก แล้วเติมน้ำเข้าไปใหม่ แล้วกวนให้เข้ากันจนละลายเป็นเนื้อเดียว ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆ จนกว่าน้ำจะใส และปราศจากฝุ่น ประมาณเจ็ดรอบ เมื่อน้ำใสแล้ว เติมน้ำสะอาดอีกครั้ง ยกขึ้นเตา ตั้งไฟด้วยไฟอ่อนประมาณ สิบ นาที เพื่อฆ่าเชื้อสิ่งสกปรก หลังจากนั้นให้เอาไปตากแดดให้แห้ง เมื่อแห้งแล้วให้นำมาบดให้ละเอียด แล้วร่อนด้วยตะแกรงเบอร์ แปดสิบถึงหนึ่งร้อย เพื่อความเนียนละเอียดของเนื้อแป้ง หลังจากนั้นนำส่วนผสมอื่นๆมาผสมรวมกันเป็นอันเสร็จเรียบร้อยพร้อมใช้งานได้ แต่ถ้าใครอยากได้ความหอม สามารถนำเอาน้ำดอกไม้ใส่เข้าไป แล้วนำไปตากแดดบดให้ละเอียดอีกรอบได้เลย
สวย
สวยด้วยสมุนไพร สวยด้วยแป้งโฉมงามสิคะ